โอ้โหวิ่งตามกูด้วย วิ่งก่อนเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนดาบฟันตาย อู้สัตว์
วาย KWDP ตายว้ายจาก
ยัง
ตายแล้วเหอะ
ยัง อันนั้นใช่กูที่ไหนกูยังยิงอยู่เลยอุ้ยตายหนึ่งค่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยเจ๊ดับ เนี่ยตายของจริง
เว้ยน้องเอิร์ธไงล่ะฮะ
ไอ้ตาใครโดนลูด
เอดับตาย อุ้ยเหี้ยกูโดน ตายหนึ่ง อู้แตกไปหนึ่งค่ะ
ตา
ยิงดียิงดีเนี่ยมันอยู่ฝั่งเนี้ย
เห็นแล้วกูโดนอยู่ โอ้ยเดี๋ยวข้างหลังไอ้ทีม
ตายตายตาย
ไม่เห็นแล้วแล้วมึง
ตายแล้วตาย
โดดไปหาพี่แล้ว
วิ่งไปวิ่งไป อย่าเก็บปืนไอ้สัตว์ฮะ
ตาของเยอะว่ะ
โรงพยาบาลมาโรงพยาบาลวิ่งมาโรงพยาบาลแตกหนึ่ง
มีตัวลงมามีตัวนึง สวยสวย
แต่ยัง หน้าบ้านตัวนึงหน้าบ้าน อยู่ในบ้านแล้ว
ตายไปตายยิงตายยิงนี้
แตกแตกแตก
สวยสวยสวยพี่สวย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 
ลองตรงไหนบ้างมีสี่อันมีสี่อัน
อยากคนอู่
วางให้
แตกหนึ่ง
สวย มีซิกมีซิกมีอะไรเอาอะไรอ่ะ
แตก ไอ้
เฮ้ย
แตก
โดนพี่มันตาย
ไอ้สัตว์ทำไมมันถึกจังวะ แตกแตก
ไม่มียาเหรอผมเนี่ย
ทำไรมึงเอาไหม
แป๊บแป๊บ
แตกแตก แตกไปแล้ว
ตามมามึง แตก
คิดว่ากูเป็นใครวะ เอ้า
ไอ้ คนนี้เอ คนนี้ AW ตาคนนี้ AW ยิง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 
โอ้ย
สวยเร็วเร็วเร็วมันเจ็บเร็วเร็วมันทำมึงมีตัวนึงนะ มีอุ้ย คือลงมายาลงว่ะ